สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนรักลุงพลแฟนคลับตัวจริง ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง ช่องไว้ด้วยนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆทุกวันครับ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube อาจารย์พิรชัด ได้พูดไว้ดังนี้ครับ ถ้าฝ่ายลุงพลพิสูจน์จนทำให้ศาลเชื่อว่าน้องหายก่อน 9 โมง ใครที่พยายามจะให้ลุงเป็นผู้กระทำผิดด้วยการดึงว่าเด็กหายหลัง 9 โมงเท่านั้น จะทำอย่างไร เขาจะทำอย่างไร อุทธรณ์ใช่ไหม แน่นอนสมมุติ อย่างใจผวา ใจสงสาร ใจหวั่นไหว ที่จะไปกระทบต่อองค์กร บางองค์กร เขาจะต้องถูกฟ้องข้อหากลั่นแกล้ง เจตนากลั่นแกล้งให้ผู้อื่น พึงได้รับโทษ อัตราโทษที่รุนแรงถึงประหารชีวิต และติดคุกตลอดชีวิต แสดงว่าการเรียกร้องว่าพวกเขาเหล่านี้กลั่นแกล้งลุงพลเพื่อได้รับอัตราโทษรุนแรง ผมว่ามันจะย้อนกลับรุนแรงด้วยต่อคนเหล่านั้น ท่านเห็นหรือยัง ที่เราเอาความเชื่อสองความเชื่อลองมาเทียบเคียงกัน ท่านที่ไม่ชอบลุงพลหรือไม่ชอบอาจารย์ ไม่ชอบมาดาม ไม่ชอบเจ้าปู่ ไม่ชอบปู่มุนี ที่ชอบมาพูดให้เห็นในมุมที่แตกต่าง ลองฟังผม ผมพูดแบบไม่มีอคติ พูดแบบคำสุภาพ พูดแบบใช้หลักการหลักเกณฑ์ ใช้หลักวิชาการ และนำให้น่าฟัง ฟังง่ายๆ เข้าใจง่ายๆ มันก็มีความเสี่ยงทั้งสองฝ่าย ถ้าลุงพลผิด ลุงพลรับโทษคนเดียว ป้าแต๋นด้วยสองคน แต่ถ้าลุงพลถูกยกฟ้อง มันไม่ใช่คนเดียว มันเยอะมากที่จะโดนฟ้อง ฟ้องแพ่ง กลั่นแกล้งให้ได้รับโทษเนี่ย คุณจะต้องได้รับโทษเอง ถ้าฟ้องแพ่งเรียกร้องความเสียหายต่อชื่อเสียง ทรัพย์สิน โอกาสต่างๆ ของเขาเนี่ย ลุงพลเป็นคนมีชื่อเสียง ลุงพลทำให้ถูกเกลียดชัง ลุงพลเป็น CEO คุณจะให้ลุงพลสิ้นเนื้อประดาตัว ถ้าถูกจับ หรือประหารชีวิต ถ้าลุงพลต้องเสียเงินเสียทอง เสียเวลา ไม่เคยหลบหนี ไม่เคยส่งจดหมายอ้างว่าลุงป่วย ไม่เคยบอกว่าไม่มีทนาย ไม่เคยบอกว่าขอความเป็นธรรม ไม่เคยขอความเป็นธรรมจากสังคมเลย ไม่เคยงอแงทั้งที่พวกคุณช่วยกันทำลายเขา ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้ว ได้โพสต์คลิปวิดีโอนะครับ เป็นดวงของลุงพล ซึ่งมีข้อความดังนี้ วันนี้เราจะมาเช็คดวงชะตาของลุงพลในปี 2565 นี้ ว่าดวงชะตาของลุงพลจะเป็นยังไง จะมีเรื่องดีที่น่าชื่นชม และก็เรื่องไม่ดีที่น่าระวังอะไรเกิดขึ้น เขาบอกว่าปีนี้ดวงลุงพลไปตกที่อะไร ดวงลุง เราน่ะดูกาลีแปลว่า สิ่งที่ควรตระหนัก ควรระมัดระวัง สิ่งที่มีโอกาสจะทำให้เหน็ดเหนื่อยในเรื่องของตัวเอง ปีนี้ตกเหนื่อย เหนื่อยใจกับบริวาร แปลว่าเหนื่อยใจกับคนที่เข้ามา เหนื่อยใจกับการแก้ไขปัญหากับคนรอบด้าน เรื่องของบริวาร เรื่องกาลีที่มากระแทกเรื่องของตัวเอง ปีนี้ควรระงับอารมณ์ ตัวเองไว้ให้มากๆ ตัวเองตกไม่สบายใจ ตกเรื่องของภาษา อาจจะใช้อารมณ์กับบริวาร หรือใช้อารมณ์เกี่ยวกับตัวเอง สิ่งนี้ควรระมัดระวัง แต่กาลีมันไปกระแทกตัวไหนอีก กระแทกเรื่องของการกระทำ การกระทำที่เขาตีตราว่าเป็นโจร ปัญหาคดีความ ช่วงเดือนกุมภาพันธ์มีนาคม กาลีตัวไหนเข้ามากระทบ มากๆเลย ที่มีคนที่จะทำให้ลุงเดือดร้อน หรือเสียเงินเสียทรัพย์ หรือเกิดความเสียใจ หรือเกิดปัญหาคดีความในปี 2565 นี้ และในช่วงกุมภาพันธ์ มีนาคมเป็นเรื่องต้องให้ระมัดระวัง เรื่องอารมณ์ โดนแน่ๆ ยังไงก็ โดนเขาทำร้ายจิตใจแน่ๆ ในเรื่องของปัญหาคดีความที่จะเกิดขึ้น ใน2เดือนต่อจากนี้กุมภาพันธ์มีนาคม เพราะว่าศัตรูเลข พญายักษ์ตกที่ศัตรู ศัตรูจะล้มให้ได้ก่อนถึงวันเกิด แล้วกาลีมันมากระแทกอยู่2เดือนกุมภามีนา ระมัดระวังให้มาก เพราะว่าลุงน่ะจะทนอารมณ์ ไม่ไหว ลุงจะเหนื่อย เพราะว่าปัญหาจะรุมใน2เดือนนี้ เรื่องที่เขาจะคอยใส่ร้ายป้ายสี ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube นะชู Channel ได้พูดไว้ดังนี้ครับ ในวันนั้นที่พี่สมบัติบอกว่านอกจากจะมีพวกโทรศัพท์แล้วยังมีวิทยุของเจ้าหน้าที่อุทยานอีก เพราะเขาน่ะขึ้นไปค้นหาด้วยไง เวลาขึ้นไปค้นหาต้องมีเจ้าหน้าที่อุทยาน แล้วก็ชาวบ้านผู้สื่อข่าวขึ้นไป พวกแพทย์อะไรงี้ ขึ้นไปเยอะ ทีนี้น่ะ ผมฝากอีกอันเดียวที่ผมอยากรู้นะ ฝากใครไปถามพี่สมบัติย่าชิ พี่ดอน หรือแม่ออฟก็ได้ ที่อยู่ข้างใน
สาวปานกกอกผมอยากรู้ว่า วันที่ 21 พฤษภาคมวันฌาปนกิจผมอยากรู้ว่าพิธีกรที่มากล่าวประวัติ ผู้วายชนและกล่าวคำไว้อาลัยในวันนั้นเป็นใครอันนี้อยากรู้ไหม ไม่ต้องไปขุดไม่ต้องไปอะไรเอาแบบธรรมชาติ จากพวกเราสบายๆไม่ต้องอะไร อย่างอื่นเลยนะ อยากรู้นะ ถ้าผมจำไม่ผิด พอมีพิธีกรจะรู้ว่าใครเขียนประวัติให้อ่านพิธีกรผู้อ่านเคสตา อ่านเองไม่ได้นะ ต้องมีคนเขียนให้เขาน่ะ พี่น้องว่าใครเขียนชาวบ้านธรรมดาเขียนได้ไหมต้องเป็นญาติญาติที่ใกล้ชิดถึงจะเขียนออกมาได้ ให้พิธีกรอ่านได้แต่ประเด็นที่ผมไปดูในคลิปมาน่ะไม่รู้นะ ไม่ยืนยันว่าเป็นใครคร่าวๆได้ยินมาว่าหายไปเวลา 9 โมงหรืออย่างไร ลองไปดูในคลิปนะ ได้ยินมาอย่างนั้นน่ะอยากรู้ถามอย่างนี้ดีกว่า ถามพวกช่อง YouTube ในกกอกดูทีนี้น่ะดูช่องของย่าชิ มันจะได้ต่อเนื่องกันนะ ย่าชิวันก่อนน่ะ ผมเล่าไม่ละเอียดวันนี้ผมจะเล่าให้ละเอียดนี่คือคำบอกเล่าของย่าชิที่อยู่ในคลิป ใครก็ ว่าผมไม่ได้นะผมเอามาพูดจากคลิปของย่าน้องอาชิ
ความคืบหน้าล่าสุด ทนายรัชพลได้พูดผ่านทางช่อง YouTube ไว้ดังนี้ครับ ในคดีของน้องชมพู่หลายคนก็คงติดตามกันอยู่ลุ้นกันว่า ทนายใหม่ของลุงพลเนี่ยจะมีกี่คนแล้วจะมีใครบ้างจะแต่งกันเมื่อไหร่แล้วทนายชุดเดิมเนี่ยเมื่อไหร่จะไปสักทีหรืออะไรทำนองนี้ ก็คือรอลุ้นกันอยู่ว่าศาลจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงในส่วนของทนายความเมื่อไหร่ศาลจะสั่งให้ ถอนเมื่อไหร่แล้วจะแต่งตั้งทนาย ใหม่ให้กับลุงพลเมื่อไหร่ ตอนนี้หลายคนก็คงจับตาดูกันอยู่ว่าศาลจะมีคำสั่งอย่างไรแล้วก็เมื่อไหร่ซึ่งข้อมูลล่าสุดเท่าที่ผมทราบมาเนี่ย มีการแต่งตั้งทนายเข้าไปแล้วมีการ แต่งทนายให้กับลุงพลเข้าไปแล้วแต่ว่ายังไม่เสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วก็ผมไม่รู้ว่าทนายใหม่นั้นเป็นใครมีกี่คนตรงนี้น่ะก็อาจจะต้องติดตามอาจจะต้องรอดูวันที่ 8 มีนาคม 2565 ซึ่งเป็นการนัดพร้อมแต่ว่าตอนนี้น่ะรู้แต่ว่ามีการยื่นแต่งทนายเข้าไปแล้ว ถ้าถามว่าทนายชุดเก่ายังอยู่ไหมศาลสั่งถอนหรือยังก็ต้องบอกว่าตอนนี้น่ะทนายของลุงพลยังเป็นทนายชุดเก่าอยู่เพราะว่าศาลยังไม่ได้ มีคำสั่งให้ถอน ยังไม่อนุญาตให้ถอนเพราะว่าการแต่งตั้งทนายชุดใหม่เข้าไป ผมมองว่าน่าจะยังไม่เสร็จน่าจะยังไม่เสร็จนะสมบูรณ์ คือการแต่งทนายเข้าไปแล้วน่ะ แต่ ยังไม่เสร็จสมบูรณ์เพราะว่าฉะนั้น ขณะนี้นะสำนวนคำร้องต่างๆอยู่ในมือศาลแล้วอยู่ระหว่างการพิจารณาอยู่ตราบใดถ้าหากว่าการแต่งทนายเข้ามาใหม่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์เนี่ยศาลก็ยังคง ไม่ให้ถอนทนายชุดเดิมจนกว่าจะมีการแต่งตั้งทนายชุดใหม่เข้าไปอย่างดูแลอย่างสมบูรณ์แล้ว
ความคืบหน้าล่าสุด จากทาง Facebook ของคุณวีระหลงสมบุญได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับจัดระเบียบพยานกกอกหนาวไหม พยานและหลักฐานแต่ละคดีอาจมีจริงมีเท็จ หลังจบคดีพยานเท็จบางคนถูกฟ้องก็มี คดีอุ้มเด็กที่กกอกมีพยานที่คัดมาเกือบ100 ปาก พยานเท็จย่อมปนอยู่ ด้วยอย่างแน่นอนเพราะคนจำนวนมาก ทราบดีว่าลุงไม่ได้ทำผิดตามที่ถูกกล่าวหา ดังนั้นพยานฝ่ายโจทก์จึงมีหลักฐานและพยานเท็จปะปนอยู่ การจัดระเบียบพยานคดีนี้ใหม่จึงเป็นความปราณีของศาลที่หวังให้พยานมีสำนึกมาให้การด้วยความจริง ถ้าพยานคนใดไม่อยากมีความผิดก็ควรเขียนหัวข้อที่ถูกต้องยื่นต่อศาล เป็นการให้โอกาสพยานเท็จได้ตรึกตรองจะได้ ไม่ติดคุกภายหน้าเพราะรู้กันในวงกว้างว่า พวกทำผิดไม่ใช่ลุงถึงแม้พยานจะถูกสอบโดยตำรวจแล้ว การจัดระเบียบคราวนี้จะช่วยให้พยานเท็จกลับใจพูดความจริงจึงถือว่าศาลให้โอกาสพยานแล้วนะ กลับใจซะความผิดจะได้ไม่ถึงตัวคดีนี้อาจจบลงโดยพยานไม่ต้องไปศาลก็ได้เพราะข้อความที่พยานเขียนไป ให้ศาลคือคำให้การที่มัดตัวพยานถ้าเป็นเท็จก็มีความผิดคดีนี้อาจผิดจากคดีอื่นมาก เพราะอีกไม่นานน่ะหรือไม่กี่เดือนคดีลุงป้าจบลงในศาลชั้นต้น โดยผู้กระทำผิดตัวจริงชุดใหม่ถูกจับหรือถูกบีบให้มอบตัวรออีกไม่ช้าสวัสดีครับวีระหลงสมบุญ